สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สุขภาพดีกับธัญญาสุตรา คลินิกการแพทย์แผนไทย ดิฉันแพทย์อุษณรัตน์ทิพย์บำรุงค่ะ ค่ะแล้วในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงอาการนอนไม่หลับนะคะ จะมีสมุนไพรแล้วก็ตำรับยาตัวใดที่ช่วยสามารถบรรเทาอาการนอนไม่หลับได้ไปดูกันเลยค่ะ
Sleep at night.
ค่ะซึ่งอาการนอนไม่หลับนะคะ การนอนหลับยาก การนอนหลับแบบตื่นๆนะคะ การเครียดนะคะรวมไปถึงภาวะวิตกกังวลนะคะ ซึ่งอาการต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็จะส่งผลนะคะทำให้ร่างกายของเราเกิดอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะ ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตในประจำวันนะคะ ซึ่งสาเหตุนะคะมีได้ในหลายปัจจัยด้วยกันนะคะ คือปัจจัยทางด้านร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะด้วยโรคต่างๆ ปัจจัยทางด้านสภาวะของจิตใจนะคะ แล้วก็ปัจจัยทางด้านของสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งสาเหตุต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็สามารถส่งผลทำให้เรานะคะ เกิดอาการนอนไม่หลับได้ค่ะ สมุนไพรและตำรับยาที่หมอนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็จะมีใบขี้เหล็กนะคะ ขิง ตะไคร้ ระย่อม กัญชานะคะ รวมไปถึงการใช้น้ำมันกัญชาในการรักษานะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็จะมีตำรับยานะคะ ทางการแพทย์แผนไทยนะคะ ที่มีกัญชาปรุงผสมอยู่ นั่นก็คือตำรับยาแก้โรคจิตค่ะ ค่ะ ซึ่งตำรับยาแก้โรคจิตนะคะ นอกเหนือจากที่มีกัญชาปรุงผสมอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีสมุนไพรตัวอื่นๆนะคะ ที่จะช่วยเสริมฤทธิ์ในตัวยาที่จะช่วยอาการนอนหลับได้ดียิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวยาแก้โรคจิตนะคะ ก็ยังสามารถช่วยบรรเทาอาการภาวะใจสั่นนะคะ แน่นหน้าอกนะคะ ลดความดันโลหิตสูงนะคะ การเครียดนะคะ รวมไปถึงภาวะวิตกกังวลได้อีกด้วยค่ะ
At least I'm not dancing alone.